สวัสดีพบกับ A Care กันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ก็อยู่กับเว็บ SPIN996 โอเค รอบนี้ขอมาสายใต้น้ำบ้างดีกว่าทุกคน มโนว่าตัวเองอยู่ทะเลนะ ตัว Y มันก็จะเป็นฉลาม แล้วก็จะมี Y ขยายด้วย เป็ดเราจะตกเป็นรอบละประมาณ 60 แล้วกันทุกคน ค่อยๆกระชากมือไปก่อนนะจ๊ะ แต่มันมี 9 ช่องนะ โอกาสที่ลงมันก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน ถ้าช่องน้อยนี่ลงยาก แต่ถ้ามาทีก็คือตู้มนะ โอ้โห เงียบเลย ทั้งกระชากทั้งปล่อยไหล หอยก็ไม่ตรง โอ้ มาแล้ว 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 ได้ 72โอ้โหช็อตเดียวทุกคน เฮ้ย ตัวใบเหมือนมาเต็มเลย ขาดอีกช่อง เอ้ย อีก2ช่องอ่ะ มันจะเต็มอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยจ้า บิ๊กวินแตกเลย <laughs> เฮ็ดเคมาเร็วมาก เดี๋ยวขอลองกระชากไปอีกสักรอบสองรอบทุกคน วันนี้ไอ้แคร์ไม่ได้หวังอะไรมากนะ ต้องการอยากมาเล่นแบบสนุกสนุกนะ โอ้ ได้มาเฉยเลย ขอลองอีกนิดนึง ไม่ได้ก็จอดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อกับอีกเกมใหม่ไงทุกคน โอเค ถ้าใครอยากรู้ว่าคลิปต่อไปเป็นเกมไหน อย่าลืมฝากกดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย